ช่วงนี้ยุคโควิดแบบนี้ item ที่เราต้องมีหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำนั่นคือการล้างอะไรคะน่าสิงงนั่นไปไหนไปไหน
อืมอืม วันนี้จะได้ดูไหมพี่
วันนี้อยากดูป่ะคะ อยากดู
อยากดูเนาะอยากดูเนาะอ่ะเริ่มเลย
เฮ้ยพิมพ์ ฮัลโหลสวัสดีจ้าวันละกัรีนกลับมาแล้วเลยนะคะ
สวัสดีคร บ
อี พี นี้ยังคงความ green ไม่หยุด green ไม่หย่อนเพราะว่าทำไมคะเราคือรายการวันละกรีนนั่นเองนะคะ
เอาเอาไม่มีจังหวะอะไรเลย นี่นี่นี่จะหนีไปไหนก็ไม่ได้อีกเนี่ย ขอหนีหน่อยได้ไหมยังไงก่อนอ่ะมาลองดูกันเลยครับผม ปัง
พี่ต้าค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้ยุคโควิดแบบนี้ item ที่เราต้องมีหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำนั่นคือการล้างอะไรคะ
อืมอืม ก็ล้างมือดิครับ
เออคิดอะไรยะล้างมือเคยสังเกตไหมว่าสบู่ที่เราล้างมือเนี่ยหลังจากที่เราใช้หมดแล้วอะเราโยนทิ้งถังขยะไปปุ๊บเส้นทางการรีไซเคิลของมันจะไปจบที่ตรงไหน
อืม เออไม่เคยคิดเลยอ่ะไม่รู้ก็ทิ้งปกติเลยครับ
ใช่ไหม
อืมเออมันไปไหนพี่
เออนั่นน่ะสิงงนั่นไปไหนไปไหนอ่ะวันนี้ค่ะเรามี product หนึ่งตัวเรียกได้ว่าตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันมากๆที่แบบว่าคนจะต้องล้างมือรักษาความสะอาดประมาณนี้นะคะนั่นคือ
อืม มาละ
นี่เลยนี่คือนี่คืออันนี้เลย มันคืออะไรพี่ตูต้ามันคืออะไรคะสบู่เม็ดอะไรเม็ดอะไร
อันนี้นะครับมันคือ สบู่เม็ดฟู่ครับผม
สบู่เม็ดฟู่นะคะ
สบู่เม็ดฟู่ของ Marbles Care นั่นเอง
ใช่ทำไมสบู่ต้องรักโลกไม่รักโลกได้ไหมก็เป็นแค่สบู่ทำไมสบู่ต้องรักโลกงงเพราะว่าด้วยความที่สบู่เนี่ยมันมีความพิเศษมากๆมันคือเป็นเม็ดอะไร
อืม ทำไมสบู่ต้องรักโลก เม็ดฟู่ไงพี่เม็ดฟู่
เม็ดอะไร เม็ดฟู่ ซึ่งความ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 พิเศษของการที่เป็นเม็ดฟู่คือมันไม่ต้องใช้
เออ
packaging ของตัวมันเองมันสามารถที่จะใส่ลงไปในน้ำที่อยู่ใน packaging อะไรก็ได้สบู่เม็ดฟู่ก็คือเรียกว่าไม่ต้องใช้บรรจุภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีขวดเก่าๆที่เป็นแบบหัวปั๊มต้องเป็นแบบโฟมนะทุกคนใส่เม็ดฟู่ลงไปปุ๊บสิ่งเนี้ยก็จะกลายเป็นสบู่ล้างมือเลยทันที
อ่า อ่า อ๋อเข้าใจแล้วคือตอนแรกผมงงคือมันรักโลกตรงที่เวลาเราซื้อมาเนี่ยเราคือเราซื้อตัวเม็ดฟู่นี้มา
ถูก
แล้วก็ไปใส่ไหนๆก็ได้ที่เราต้องการจะใส่
ถูกต้องแต่ขอให้เป็นหัวปั๊มโฟม
อ่าโอเค วันนี้จะได้ดูไหมพี่
วันนี้อยากดูป่ะคะ อยากดู
อยากดูเนาะอยากดูเนาะอ่ะเริ่มเลย
เฮ้ยพิมพ์ ความพิเศษของมันคือมันไม่ได้ฟู่อย่างเดียวพี่โอต้าความรักโลกของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีสาร
เออเออ
เอส แอล เอส
เอส แอล เอส นี่คือสารที่เอาไว้เรียกร้องขอความช่วยเหลือ
ไม่นะมัน เอส โอ เอส
อ๋อ
เอส แอล เอส นี่ที่เราเราเราสั่งส่งข้อความกันปะ
ไม่ใช่นะมัน เอส เอ็ม เอสเอ้ย
เอ อ สาร เอส แอล เอส เนี่ยค่ะเป็นสารที่ทำให้เกิดฟองเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าสารที่จะช่วยแบบขจัดความมันต่างๆบนร่างกายจริงๆสารเนี้ยมันจะอยู่พวกแบบสบู่แชมพูโลชั่นหรือว่าครีมบำรุงผิวต่างๆก็จะล้วนมีสารนี้ซึ่งจริงๆแบบว่าเฮ้ยก็ดีนี่มีฟองจะได้สะอาดบางคนแบบติดการที่แบบแกสระผมจะต้องเหมือนแบบว่าอยู่ในโฆษณาที่ฟองเยอะๆน้ำเยอะๆแต่หารู้ไหมว่าการที่ทำให้เกิดฟองเนี่ยคือผลิตภัณฑ์นั้นมีสาร
อือหือ อ๋อ โอเคโอเค อ่า ต้องต้อง อืม อืม อ่าพี่ทำไม่เยอะ
เอส แอล เอส เอส แอล เอส เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านเดียวของการที่ทำให้เกิดฟองอีกด้านหนึ่งของเขาก็คือเวลาน้ำที่เกิดจากการชะล้างจากผลิตภัณฑ์ที่มีสาร
อืม
เอส แอล เอส เนี่ยพี่ตูต้ามันจะทำเอฟเฟกต์ต่อแหล่งน้ำธรรมชาติ
อ่าโอเคโอเค
เรียกว่าจะแบบจะไปฆ่าแบคทีเรียดีๆในน้ำเรียกว่าแบบความสมดุลต่างๆในน้ำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป
อืม อื
ฉะนั้นถ้าเกิดลองพลิกดูพวกแบบว่า Product รักโลกที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดร่างกายเขาจะเขียนไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยไม่มีสาร
อืม
เอส แอล เอสนั่นเองใช่
อืมพูดง่ายๆว่าก็คือถ้าสารเนี่ยมันลงไปในน้ำเมื่อไหร่เนี่ยก็คือมันจะทำให้ระบบน้ำเนี่ยมันเสีย
เออใช่
อ่าโอเค
ฉะนั้นถ้ามองหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรักโลกนะคะแนะนำให้ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสาร เอส แอล เอส ดู แน่นอนแล้วว่าเราเกริ่นมายาวขนาดนี้ ตัวนี้มีหรือไม่มีสาร เอส แอล เอสคะ
มันก็ต้องมี
ไม่มี
ไม่
มี <laughs> มันก็ต้อง
มันก็ต้อง ไม่ ไม่มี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 เลยไม่ต้อง
มันก็ต้องไม่มีนั่นเองนะคะ
ไม่มี แน่นอนครับอันนี้นะครับหาซื้อได้เลยนะครับใน Facebook ใน Instagram นะครับหรือว่า Shopee Lazada ก็มีขายเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงร้านค้าที่หนึ่งครับ Refill Station ครับผม
ถูกต้องค่ะ จริงๆ ทาง Refill Station นะหลายๆ คนถ้าเกิดเป็นสาย green หรือว่าสายรักโลก อาจจะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นร้าน refill แรก ๆ ของประเทศไทยที่เปิดขึ้นมาเลยในร้านนี้ก็จะมีproduct
อ่าใช่ใช่ใช่
รักโลกจำนวนมากนะคะ มีหลายทางเลือก มีทั้ง product ที่ใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆแชมพูสบู่หรือแม้แต่พวกกระติกน้ำคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยเขาก็มีด้วยเช่นกันอย่างที่พี่ตุ๊กตาบอกไปเลยว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย
อืม อ่าโอเคโอเค
Shopee Lazada Facebook ไอ จี มีหมดเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่เล่นมือถือก็สามารถแวะไปได้เพราะว่าเขามีหน้าร้าน
อ่า
ร้านนี้อยู่ในคาเฟ่ที่ชื่อว่า Better Moon Cafe นะคะ ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาลองทำให้ดู
ไปเลย
ว่าเม็ดฟูนี้มันทำงานยังไง texture ของเขานะคะ จะมี feel ความแบบชอกๆนิดนึงเนาะ
อืมอืม
ตัวสบู่เม็ดฟูเองเนี่ยมันจะมีโครงรูปมีความแข็งแรงของมันอยู่
อืม
อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องมีเรียกว่าเป็นคอนเทนเนอร์ที่ใส่ตัวสบู่หรือว่าตัวอะไรก็ได้นะคะแต่ขอให้เป็นหัวโฟม
อืม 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 อืม
หัวโฟมแบบนี้นะ
เพราะว่ามันไม่มีฟองปะ
เพราะว่าตัวเองมันไม่มีฟองถูกต้องน้องหลินเก่งมากเพราะว่าเอส
เอาสิเอาสิเอาสิ
แอล เอส ไม่มีทำให้ไม่ได้เกิดฟองน้ำเนี่ยประมาณ
เอาสิ
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้จะรบกวนขอให้ตวงให้มันแบบว่าตรงเป๊ะกับสองร้อยนิดนึงใช่
อืม ให้มันตรงเป๊ะหน่อยแล้วมันจะดีมันจะดีอ่ะ
ใช่ trick เราก็คือ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่รู้
ไม่รู้
หาขวดที่เป็น ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วใส่ครึ่งเดียวพอ
อืม อ่า
อ่ะพอใส่ไปปุ๊บ แล้วก็หยิบผลิตภัณฑ์นี้ออกมา
ก็หยิบผลิตภัณฑ์เลยนี่
ใช่ แล้วก็ใส่นี้ลงไปเลยเอ้ยไม่ใช่เราก็ใส่นี้ลงไปเลยใส่แล้วนะ
เราก็ใส่เลย ไป
ใส่ที่ พอเราใส่ไอตัวเม็ดฟูลงไปแล้วพี่ยูต้าเขาไม่ให้ปิดฝานะ
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแก๊สมันจะดันฝาตัวเนี้ยให้พังเปิดฝาทิ้งไว้ได้เลย
อ๋อ เมื่อกี้ผมปิดไปละ
ห้ามดมค่ะกลิ่นเป็นไง
ลาเวนเดอร์ไง
เอ อ
ลาเวนเดอร์
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันคือกลิ่นอะไร
กลิ่นลาเวนเดอร์
มีลาเวนเดอร์อะไรไม่เลย
มีลาเวนเดอร์กับยูคาลิปตัสนะครับก็ยูคาลิปตัสนะครับที่
ยูอะไรนะ
เออตอนที่มันละลายแล้วใช่
เออไป นี่แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับที่แบบว่ารีบใช้อ่ะ
ก็ทำไว้ก่อนเลย
<laughs> ทำไว้ก่อนนะครับ
โอเค หลังจากที่เราใส่สบู่เม็ดฟูลงไปนะ อันนี้ตามหลักแล้วมันต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ควรปิดฝาเนาะ เพราะว่าเนี่ยมันจะมันก็จะมีแรงดันจะมีแก๊สของมันออกมาใช่ค่ะเปิดฝาไว้แบบนี้ได้เลย
อืม แรงดันขึ้นมาอืม
แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
ทำอย่างอื่น
ก็ฝากไว้ด้วยนะสบู่เม็ดฟูในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ที่เราอ่ะต้องแบบว่า require การล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือ
เรียกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรักโลกที่ทำให้คุณสะอาดไปด้วย
เออ
เรียกว่ามือคุณสะอาดไปด้วยแล้วก็โลกนี้สะอาดไปด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสบู่เม็ดฟูค่ะหาซื้อได้จากร้าน Refill Station นะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย